กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมนะวันนี้โปร10 แถม 1มากันแล้วครับผมนะกับไม้สวยๆแบบนี้ครับโกสนโปร10 แถม 1ครับผมนะค่าส่งฟรีปลายทางฟรีจัดไปครับรับหน้าหนาวนี้ครับผมนะเราจัดโปรดีๆกับโกสนกระถาง6 นิ้วแบบนี้ครับผมนะฟอร์มใหญ่ๆพร้อมที่จะลงเป็น8 นิ้วแล้วครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับนะไม้สูงไม้สวยมากเลยครับผมนะกับโปรดีๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่นายหัว150 บาทจัดส่งฟรีอ่ะเอาไปเลยครับรับหน้าหนาวครับเพราะไม้มันโตแล้วนะฮะเราก็เลยอยากให้รับหน้าหนาวแบบนี้หลายท่านนั้นจะไปแต่งหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวแต่งสวนกันได้เลยทีเดียวครับผมอ่ะวันนี้มีอะไรบ้างครับต้นที่โชว์ก่อนเลย เอาว่ากันไปครับผมนะต้นนี้ครับนะสยามครับผมนะสยามนี่สูงนะแล้วก็สีสวยมากครับผมนะหน้าหนาวนี้เอาไปได้เลยครับกับสยามสวยๆแบบนี้ครับผมไม้สวยไม้งามบ้านนายหัวครับนี่ฮะสยามครับ150 บาทครับผมนะต้นต่อมาครับ นะต้นต่อมานี่ฮะชมพูพันทิพย์ครับชมพูพันทิพย์สีหวานสีสวยใบสวยมากเลยทีเดียวครับผมนะฟอร์มดีไม่มีย้วยครับสำหรับชมพูพันทิพย์ครับนี่ฮะสวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับชมพูพันทิพย์ครับผมนะสวยงามกันเลยทีเดียวครับสีหวานเจี๊ยบนะฮะ <laughs> เอาต้นต่อมาครับผมนะนี่ราคาโปรดีๆแบบนี้150 บาทเท่านั้นครับผมตามด้วยต้นนี้ครับ
ประกายดาว
ประกายดาวครับผมนะนี่สวยไหมฮะ
ไม้หายากไม้หายาก
นะไม้หายากไม้ราคาสูงเลยทีเดียวครับสำหรับประกายดาวต้นนี้ดูครับผมนะมีฟอร์มแบบนี้ประกายดาวครับผมนะหลายท่านนั้นยังไม่ได้คุ้นเคยชื่อกันเลยทีเดียวครับนี่เราจัดให้เลยทีเดียวครับกับประกายดาวครับผมต้นนี้นะ150 บาทครับต้นต่อมาครับผม ต้นนี้งามเจริญนะโอ้โหมีสองกิ่งด้วยนะงามเจริญครับผมนะสวยงามแบบนี้เอาไปเก็บสะสมกันได้เลยครับพี่น้องครับไม้สวยๆแบบนี้มีให้ครับผมนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับสำหรับงามเจริญนะนี่สวยแบบนี้ครับเอาไปเลย150 บาทเท่านั้นเองครับอย่าดูนานอย่าดูเพลินนะฮะ <laughs> อย่าลืมโทรมาที่เบอร์ 063-697-4664 นะครับและจดชื่อไว้ด้วยนะครับผมนะต้นนี้นะเศรษฐีหาดใหญ่ใบใหญ่ๆกันเลยทีเดียวครับนะเอากันไปเลยเศรษฐีหาดใหญ่ครับฟอร์มสวยสักขนาดนี้นะในราคาเพียง150 บาทเท่านั้นครับนะเศรษฐีหาดใหญ่ครับนะใบสวยนะเศรษฐีหาดใหญ่แล้วต้นนี้ครับภูมิใจเสนอ ทานตะวันครับผมนะทานตะวันนะสีเหลืองเหมือนทานตะวันแล้วก็มีหัวใจตรงกลางเห็นไหมฮะสวยๆเสียขนาดนี้ครับผมนะทานตะวันครับสูงโย่งด้วยนะเอาไปครับเป็นไม้โตไวอีกตัวนึงครับเป็นไม้เข้าใหม่นะไม้ใหม่เลยทีเดียวครับผมนะต้นนี้ทานตะวันครับผมนะเอาไปครับในราคาเพียง150 บาทต้นต่อมาครับ
ส่งฟรีส่งฟรี
นะ ส่งฟรีฮะนะบริการเก็บเงินปลายทางครับผมนะเอาไปเลยครับนี่ฮะ ต้นนี้ครับยอดขุนพลนะยอดขุนพลฟอร์มสวยมากตอนนี้นะครับผมนะเป็นทรงพุ่มด้วยนะดูครับผมนะไปลงกระถาง8
ขุนพล
นิ้วได้เลยครับสำหรับยอดขุนพลต้นนี้ครับผมสีสวยฮะนะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะอ่ะต้นต่อมาครับ
โชคอุดมทรัพย์
ต้นนี้โชคอุดมทรัพย์ครับผมนะฟอร์มสูงด้วยนะโชคอุดมทรัพย์ครับนี่สวยๆแบบนี้ทุกกระถางเลยทีเดียวกำลังกัดสียิ่งกัดสียิ่งแดงพี่น้องเอ๋ยโชคอุดมทรัพย์นะสวยๆกันเลยทีเดียวครับผมแล้วใบเขาครับฟอร์มจะเป็นทรงนี้นะแล้วก็ใบนี่ยาวสวยงามเลยทีเดียวตามด้วยต้นนี้ครับสีสง่าครับสีสง่าครับผมนะบางคนนายหัวขอสองกิ่งได้ไหมจัดไปฮะนะเราเตรียมให้แล้วฮะถ้ากิ่งเดียวนี่ใบเขาจะใหญ่ต้นเขาจะสูงถ้าสองกิ่งนี่ก็นี่ครับประมาณ35 เซนนะสวยๆแบบนี้เอากันไปได้เลยครับกับสีสง่าครับผมนะ อ่ะใบยาวสักต้นหนึ่งฮะต้นนี้ครับผมนะ นี่ฮะ
ห้าโมง
ท่าม่วงครับต้นนี้ฮะนะยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีม่วงนะแล้วทำช่อไว้ให้แล้วนะมี3ช่อด้วยกันครับผมสำหรับคนที่บอกฉันอยากจะไปดูแลอ่ะให้เป็นช่อไปเลยทีเดียวครับ3ช่อเลยทีเดียวครับใน1กระถางครับผมต้นนี้ท่าม่วงครับนะไม้ใบเหลืองกันบ้างเลยทีเดียวในหัวนะต้นนี้นะเศรษฐีเมืองทองอะแหม่เหลืองนะคนที่ชอบสีเหลืองครับผมนะเศรษฐีเมืองทองครับนี่สวยๆแบบนี้ครับรับไปได้เลยครับกับเศรษฐีเมืองทองครับผมนะสวยงามมากครับเศรษฐีเมืองทอง
อะไรนะ
ตามด้วย
อะไรนะ10 แถม 1เหรอ
10 แถม 1ฮะโอนี้ฮะนะ20
20 ล่ะ
แถม 2ฮะ
อ๋อ
เสริมบารมีครับต้นนี้ฮะสวยๆแบบนี้ครับผมนะอ่ะถ้า100กระถางขึ้นนะครับผมนะแถม15เลยอ่ะ
เออ
<laughs> ตัวนี้ครับเสริมบารมีครับผมนะเอาไปเลยครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้ในราคาเพียง150 บาทนะไม้ฟอร์มใหญ่นะนี่ฮะที่จริงต้องลงกระถาง8แล้วนะครับแต่เราอยากให้ท่านนะครับเพื่อรับหน้าหนาวนี้ครับผม
ชื่อเป็นมงคลด้วย
แล้วตามนี้ฮะนะกวักทองคำครับแหมฟอร์มใหญ่จริงฮะกวักทองคำครับผมนี่ฮะ สวยๆเลยทีเดียวครับหน้าหนาวนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องแดดนะเพราะว่าอะไรฮะแดดกำลังดีครับผมนะเขาชอบนะครับแบบนี้ฮะอ่ะต้นนี้ครับผมนะกวักทองคำครับผมพุ่มใหญ่มากเลยทีเดียวตามด้วยรถครับ150 บาทให้ไปนะครับผมนะที่จริงรถนี่ให้ราคานี้ไม่ได้แต่วันนี้รับหน้าหนาวจัดโปรทั้งทีก็ให้กันไปเลยครับเต็มที่นะอ่ะต้นนี้ประมาณ30 เซนกันเลยทีเดียวครับผม กุหลาบรสนะความสวยความงามตามที่เห็นนี่เลยครับผมแล้วตามด้วยนี่ฮะนะแล้วยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีแดงเลยทีเดียวครับผมต้นนี้บางกอกครับแล้วนี่ฮะเราทำฟอร์มให้แล้วครับใบใหญ่ๆแบบนี้นะเขียวเหลืองแบบนี้คือสีเขากำลังมาคือยอดกำลังแตกใหม่เห็นไหมฮะเขียวเหลืองครับแล้วคราวนี้ครับนะพอหน้าหนาวเนี่ยก็จะกัดสีเป็นสีแดงแดงฮะนะบางกอกครับผมนะตามด้วยต้นนี้เลยครับผม นี่ฮะเล็กก็เล็กพริกขี้หนูพี่น้องเอ๋ยจันทบูรณ์นะต้นนี้นะจันทบูรณ์นะฮะเป็นไม้ที่สวยตัวหนึ่งนะครับที่มีราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่เราอยากให้ครับผมนะเล็กก็เล็กพริกขี้หนูนะเพราะว่ามันสวยจริงๆครับสำหรับจันทบูรณ์นะอ่ะมีใครต้องการก็อย่าลืมจดชื่อนะเบอร์โทรอีกทีในหัวได้ไหม 063-697-4664 ครับผมนะต้นนี้ครับปุยฝ้ายฮะปุยฝ้ายนี่นะครับเอกลักษณ์ของเขาคือข้างล่างนี่จะเป็นแบบนี้ฮะนะและข้างบนครับจะแตกกิ่งสาขานะครับผมให้ดูกันชัดๆนะแล้วเป็นทรงพุ่มอยู่ด้านบนครับผมนะสวยงามซะขนาดนี้พี่น้องเอ๋ยนะยิ่งกัดสีนี่ยิ่งงามงามฮะนะดูกันเลยทีเดียวครับต้นนี้นะปุยฝ้ายครับผมนะราคา150 บาทฟรีค่าส่งฟรีปลายทางพี่น้องเอาไปเลยฮะวันนี้นะนี่เห็นไหมโชคลมทรัพย์นะฟอร์มแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับผมนะแล้วสวยสวยฮะนะโชคลมทรัพย์นะครับผมอ่ะดูฮะนะใครอยากได้ต้นไหนว่ากันมาครับ นี่เอาฟอร์มใหญ่อีกสักต้นไหมครับผมนะเอาไปเลยฮะทองงอครับฟอร์มนี้ทั้งหมดเลยทีเดียวฮะแล้วเป็นฟอร์มพุ่มฮะมีกิ่งสาขาให้คุณด้วยนะเอาไปเลยให้กันแบบเต็มที่ในกระถาง6 นิ้วครับผมนะแล้วขยับเป็น8 นิ้วกันได้เลยครับนะ150 บาท150 บาทนะครับ <laughs> เธอจะรีบไปไหนไหนวะเอ้าก็คิดถึงดีครับว่าอ้าวต้นนี้ครับโมนีนาครับผมโมนีนาครับผมนะอ่ะใครที่สะสมอยู่นะวันนี้จัดให้แล้วครับโมนีนาครับ
นี่ประเภทไม้ใบกว้าง
นะ มีใครรับก็ กิ้งกังกันมาได้เลยแล้วต้นนี้นะฮะนะอารีครับผมอารีนี่สีสวยแล้วเห็นไหมสีสวยแล้วใช่ไหมเพราะมันรับหน้าหนาวแล้วครับผมนะหลายคนอยากได้ไม้นะครับเพื่อที่จะไปดูแลเองแล้วอยากได้จำนวนในหัวก็เอาไปเลยครับในกระถาง6 นิ้วครับผมนะนี่ฮะ10 แถม 1ครับแล้วต้นนี้ฮะแผ่นดินทองครับผมแผ่นดินทองฮะสีเหลืองอร่ามกันเลยทีเดียวกับแผ่นดินทองครับ แล้วตามด้วยนี่ฮะเศรษฐีคลองใหม่เอาจัดไปฮะเศรษฐีคลองใหม่ใบสวยๆแบบนี้ครับเอากันไปได้เลยครับผมนะไปดูแลหน้าบ้านหน้าเรือนนะชมความงามที่บ้านได้เลยนะทีเดียวครับผมนะแล้วไม้ตอนนี้กำลังสวยกำลังงามท่านเอาต้นไหนก็ไม่มีผิดหวังครับส่วนต้นนี้ฮะงามได้เล่านะงามงามอะไรนะเจริญมงคลนะนี่ฮะเห็นไหม เนี่ยเจริญมงคลครับผมนะฟอร์มสวยมากนะสูงด้วยนะครับแล้วใบใหญ่ๆแบบนี้ครับแหมชื่อก็เป็นสิริมงคลสำหรับหน้าหนาวนี้ด้วยสิเจริญมงคลครับผมนะตามด้วยต้นนี้ฮะร่มเกล้าครับร่มเกล้านี่ไม้โตไวมากแล้วก็จะแตกนะแตกช่อด้านบนแบบนี้ครับผมนะสำหรับร่มเกล้าครับนี่สวยๆกันแบบนี้เลยทีเดียวนะใครสนใจต้นไหนแจ้งนายหัวมาได้เลยครับกับไม้สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าบ้านท่านกันเลยทีเดียวใครอยากได้ต้นไหนใครอยากได้แบบไหนครับวันนี้นายหัวจัดให้ครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นายหัวด้วยนะครับเพื่อท่านนั้นไม่พลาดแล้วก็เพื่อนของท่านนั้นจะได้ไม้สวยๆแบบนี้ไปด้วยวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปก่อนครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ